สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ซีรีส์ครับ คู่แรกซาลานิตาน่าพบกับ AS โรมาซาลานิตาน่าเกมรับยังหละหลวมด้วยผลงานแพ้รวด 4 เกมติดต่างจาก AS โรมาที่ฟอร์มการเล่นดูดีขึ้นเรื่อยๆ หลังชนะ 2 นัดติดฟันธง AS โรมาน่าเชียร์ คู่ที่ 2 เกตาเฟ่พบกับกรานาดาเกตาเฟ่ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 จาก 10 เกมเย่าท้ายสุดที่ผ่านมาทุกรายการบวกกับกรานาดาที่ฟอร์มหลังย่ำแย่ เนื่องจากเก็บชัยไปได้เพียงครั้งเดียวตลอด 5 เกมท้ายฉะนั้นเกมนี้กรานาดาไม่น่าหวัง คู่ที่ 3 อามาดอร่าพบกับเบนฟิก้า เบนฟิก้ามีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นอยู่ไม่น้อยด้วยสถิติไร้พ่าย 14 เกมติดแนวรุกแข็งแกร่งกันสุดๆ ฟันธงเบนฟิก้าน่าเชียร์ คู่ที่ 4 สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับคาซาเพียสปอร์ติ้งลิสบอนแม้ล่าสุดจะหยุดสถิติชนะรวด 9 นัดติดทว่าพวกเขายังมีความมั่นใจที่ดีจากผลงานชนะรวด 4 เกมท้ายที่พบกันฉะนั้นเกมนี้สปอร์ติ้งลิสบอนบอกไหว คู่ที่ 5 กาลาตาซาราย พบกับกาเซียนเทปกาลาตาซาราย ยังไม่แพ้ใครตลอด 8 เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการแถมยังมีความมั่นใจที่ดีจากสถิติชนะรวด 3 เกมท้ายที่พบกันคาดเกมนี้กาลาตาซารายพาลุ้น 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก 2 อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ